เขาเกิดในครอบครัวยากจน บนเกาะเล็กๆ ชื่อมาเดรา ประเทศโปรตุเกส แต่วันนี้เขาคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ในวัยเด็ก cristiano ronaldo ต้องแบ่งห้องนอนกับพี่น้องสามคน เขาไม่มีแม้แต่รองเท้าฟุตบอลดีๆ แต่เขามีความฝัน และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ตอนเด็กๆ เขาถูกล้อว่า เด็กผอม ไม่มีวันเป็นนักเตะอาชีพ แต่เขาไม่เคยโต้เถียง เขาตอบทุกคำดูถูกด้วยการฝึกหนักกว่าใคร วันละหลายชั่วโมง ขณะที่คนอื่นออกไปเที่ยว ฉันกำลังวิ่งอยู่ในสนาม เพราะเขารู้ว่า พรสวรรค์อาจทำให้คุณเริ่มต้นได้ แต่มีแค่ความพยายามเท่านั้น ที่จะทำให้คุณยิ่งใหญ่ วันนี้โรนัลโดไม่ใช่แค่สุดยอดนักฟุตบอล แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น วินัย และหัวใจนักสู้ อย่ารอให้มีใครเชื่อในตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อในตัวเอง แล้วลงมือทำ ชีวิตคุณจะยิ่งใหญ่ได้เหมือนโรนัลโด ถ้าคุณกำลังท้อ จำไว้ว่าคุณก็เป็นผู้ชนะได้ ขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้เหมือนเขา cristiano ronaldo ติดตามแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ได้ที่ช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ
Germans spend a moment in paradise. It is happening. It's really happening. He's been able to advance and played in for Cristiano Ronaldo to score. And Real Madrid are halfway back. Kroos. Ronaldo! They've done it in a hurry. Mountain to climb. They've hit the peak already. And it's Cristiano Ronaldo by himself. For Modric, it's a free kick to an hour from extra time. eighty thousand pairs of eyes, one pair of eyes. For Ronaldo. Beautiful. Beautiful. Something close to genius. He's turned the tie around all by himself. Another Champions League hat-trick for the head of the Real Madrid glitterati, Cristiano Ronaldo.